ครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งมะม่วงงาช้างแดงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหงเซียนหยานนะครับ เป็นมะม่วงมาจากประเทศไต้หวันนะครับ ลักษณะลูกจะเป็นลูกออกเป็นสีแดงนะครับ ลูกใหญ่ ลูกยาวนะครับ ลักษณะเนื้อจะเนื้อหลายนะครับ เมล็ดลีบนะครับ รสชาติจะคล้ายๆ มะม่วงแก้วบ้านเฮานะครับ ปลูกง่ายนะครับ ให้ผลเป็นพวงนะครับ เวลาออกลูกนะครับ ลูกใหญ่ ประมาณ 1 กิโลนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ ที่ลูกใหญ่ๆ นะครับ ถ้าถูกแดดก็จะสีออกแดงๆ ครับ ถ้าบ่ถูกแดดก็จะออกเขียวๆ นะครับ นะครับ ลูกใหญ่สวยงามครับ สีสันก็สวยงามมาก ต้นนี้ 4 ปีครับ ต้นนี้ครับ ครับ ออกลูก อันนี้อยู่ในฮ่มจะบ่แดงนะครับ ถ้าอยู่ในฮ่มนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นมะม่วงที่น่าปลูกไว้สำหรับทานนะครับ มะม่วงงาช้างแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ นะครับ ขอบคุณครับผม